เจริญพรญาติโยมทุกๆท่านเลยนะ แล้วก็ ญาติโยมทั่วโลกที่อยู่ในหน้า Facebook ก็ดี <laughs> ก็เปิดใจเจ้าอาวาสบ้างเนาะ ต้องถามเจ้าอาวาสว่าทุกวันนี้นอนหลับหรือเปล่า ทุกวันนี้เนี่ย ในในใจนี่คิดอะไรอยู่ด้วยสถานการณ์ขณะนี้ก็ต้องบอกว่า เออวัดเราก็ด้วยระยะเวลาของสัญญาเช่าก็ดีมาประจวบเหมาะกันพอดีเลยเนาะ เออก่อนที่จะฟังเรื่องนี้เดี๋ยวหลวงพี่มาพูดเรื่องความสุขของตัวเองก่อนเนาะจริงๆแล้วหลวงพี่อยู่ที่ฮ่องกงนี่ประมาณสิบ สิบสองปีแล้วปีนี้ก็น่าจะเป็นสิบสองปีพอดีเพราะว่ามาหลังจากหลวงพี่อิฐประมาณ อ่าสองปีฮะสองปีอันนั้นก็ปีนี้ปีที่แล้วเป็นปีที่สิบเอ็ดปีนี้ก็ปีที่สิบสองอันนั้นที่อยู่มานี้เนี่ยโอ้โห เป็น เขาเรียกว่าเป็นชีวิตที่มีความสุขมากเลยนะที่ไม่ใช่เป็นเจ้าวาดนะครับเป็นชีวิตที่เออไม่ต้องคิดอะไรนะตื่นเช้ามาสวดมนต์ อ่าแล้วก็ทำกิจวัตรของพระ อ่า เทศให้ญาติโยมฟังอ่าแล้วก็มาอยู่ฮ่องกง สองสาม ปีแล้วก็ประมาณอีกสักห้าปีมั้งได้ไปเรียนอยู่ที่เมืองจีนนะได้ไปเรียนอยู่ที่เมืองจีนก็เป็นชีวิตที่มีความสุขอีกเหมือนกันนะไปเรียนอยู่ที่เซี่ยงไฮ้สองปี แล้วก็ไปเรียนอยู่ที่กวางโจวอีกปีหนึ่งฮะไปเรียนอยู่ที่เมืองจีนสองสองสามปีฮะก็เป็นชีวิตที่มีความสุขมากๆเลยต้องบอกว่าความสุขมากๆจริงๆฮะมันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะฮะเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งก็ตอนอยู่ที่เมืองจีนเนี่ย จริงๆชีวิตไม่ได้มีอะไรเลยนะครับอยู่ที่เมืองจีนวันๆนะตื่นเช้ามาก็ดูแต่หนังสือแล้วก็ไปเรียน กลับมาก็ทำวัดสวดมนต์ตื่นเช้ามาก็ทำวัดสวดมนต์ ไปเรียนนะกลับมาก็ทำการบ้าน นั่งสมาธิสวดมนต์เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับทุกวันนะสองปี ก็ จบจากฟูตันต้าเสวยก็เรียนภาษาอย่างเดียวนะไม่ได้เรียนอะไรเลยเรียนแต่ภาษาอย่างเดียวที่ที่ ฟูตัน University ที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็ย้ายตัวเองมาเรียนที่กวางไปเรียนที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเริ่มจากศูนย์เลยนะฮะเริ่มจากศูนย์เลย เริ่มจากศูนย์นี่คืออะไรคือตอนที่อยู่ฮ่องกงเนี่ยหลวงพี่มาเรียนภาษากวางตุ้ง ต้องบอกว่าเรียนเหมือนคนตาบอดนะ อืมเรียนเหมือนคนตาบอดเพราะว่าพูดได้อย่างเดียวแต่เขียนไม่ได้ฮะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้พูดได้ฮะจำเสียงจำเสียงแล้วก็พูดออกมาสื่อสารกับคนฮ่องกง อ่าสื่อสารกับคนฮ่องกงอยู่ประมาณสักห้าปีได้ เหมือนคนตาบอดฮะไปไหนมองไม่เห็นทางแต่ว่าพูดถามเขาได้พระอาจารย์ท่านก็บอกว่าเอ้า อย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย เขียนไม่ได้อ่านไม่ออกเนี่ยเสียหายหมด ก็เอาไปเรียนนู่นนะส่งไปเรียนอยู่ที่เซี่ยงไฮ้เมืองจีน ก็กลับมานี่แหละสามปีพอหลังจากเรียนจบภาษาเรียนแค่ภาษาภาษาอย่างเดียวนะครับสามปีภาษาจีนเรียนภาษา จบแล้วสามปีกลับมาก็ได้บุญใหญ่ฮะบุญหล่นทับพอดีเลยฮะ <laughs> พูดแล้วก็จะดีใจหรือจะหรือหรือว่าปลื้มในบุญดีนะก็ต้องบอกว่าปลื้มในบุญอีกเหมือนกันฮะก็ต้องบอกว่าปลื้มอยู่ในบุญ ก็ปลื้มครั้งที่สองอีกเหมือนกันว่าหลังจากปริญญามาแล้วเนี่ยกลับมาก็เหมือนกับคนมีหูมีตาฮะ กลับมาแล้วเหมือนกับคนมีหูมีตา มองไปทางไหนเดินไปทางไหนหรือว่าคุยกับใครเนี่ยรู้ว่าเขาพูดอะไรออกมา เดินไปทางไหนก็รู้ว่าเขาเขียนว่าอะไร อืม <laughs> แล้วก็มองไปทางไหนเนี่ย ก็รู้ว่าเออเนี่ยมันคืออะไรฮะอยู่ในฮ่องกงนะครับ นี่อยู่ในฮ่องกงมาห้าปีนะแรกๆที่มาอยู่ฮ่องกงเลยดูไม่รู้เรื่องครับ ฟังได้อย่างเดียวแล้วก็จำเอามาพูดด้วยว่าเนี่ยเสียงเนี่ยมันแปลว่าอย่างเงี้ยแล้วก็คำพูดเนี่ยประโยคเนี่ยมันแปลว่าอย่างเงี้ยจำตลอดเลยฮะ จำตั้งแต่คำแรกที่พูดได้จำพูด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 พูดผิดพูดถูก อยู่ห้าปีพูดภาษากวางตุ้งครับเปลี่ยนจากเสียงจีนกลางเนี่ยมาเป็นเสียงกวางตุ้งเพราะว่าเรารู้ตัวหนังสือแล้วแต่ว่าเสียงเราต้องเปลี่ยนมาให้เป็นเสียงกวางตุ้งฮะรู้ภาษาจีนเสียงภาษาจีนแต่ว่ากวางตุ้งเราต้องมาเปลี่ยนเอาแต่ความหมายเขาเขียนก็คล้ายๆกัน แต่ก็แปลกนะภาษากวางตุ้งเนี่ย มีสิ่งที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือตัวเขียนบางตัวจะเป็นภาษาของเขาเองใช่ไหมครับ อืมเป็นตัวของเขาเองฉะนั้นอ่ะกลับมาก็ต้องมาเดาอีกแต่ว่าเรารู้แล้วนะตอนนี้หูตาสว่างแล้วพูดอ่านออกเขียนได้สื่อสารได้อะไรได้สามารถเขียนโต้ตอบได้ คุยในโทรศัพท์หรือ ในเรื่องของภาษา บริษัทก็ดีอะไรก็ดีก็กลับมาก็ได้รับบุญใหญ่โอ้โหเหมือนกับ บุญหล่นทับเลยเนาะต้องเอาบุญมาฝากญาติโยมทุกๆท่านฮะแล้วก็เอาบุญมาฝากลูกพระธรรมทั่วโลกด้วยฮะบุญหล่นทับจริงๆครับ พระอาจารย์หลวงพี่อิฐท่านก็ให้เป็นเจ้าวาดรูปต่อไปตรงนี้ก็ต้องบอกว่า มาณปัจจุบันนี้ก็สี่ปีละที่อยู่ตรงนี้นะก็ได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าวาดแล้วก็ดูแลแล้วก็แสดงสอนสอนญาติโยมไม่ว่าจะในของคนไทยเองก็ดีของคนในพื้นที่ในฮ่องกงเองก็ดีก็กิจวัตรกิจกรรมก็มีทั้งวันอาทิตย์มีทั้งวันพิเศษวันสำคัญทางพระพุทธศาสนากิจกรรมนั่งสมาธิตอนช่วงค่ำเอาหมดทุกอย่างเลยฮะ ทำยังไงจะซื้อวัดให้ได้มีแรงเท่าไหร่ทำหมดทุกอย่างเลยฮะทำหมดทุกอย่างก็ญาติโยมก็คงได้เห็นเนาะเพราะว่าเราเนี่ยปีนี้เป็นปีพิเศษเราบอกอยู่แล้วว่า ใช้ซ้ำหับเหล็ก กงกีนฉิดเกาหลงป่าสันจีฮะ เราบอกแล้วว่าปีนี้เราจะร่วมแรงร่วมใจกันสร้างวัดภาวนาเกาลูนด้วยว่าสัญญา จะหมด ในในปีหน้าเดือนเมษายนนี้นั้นก็มีระยะเวลาที่จะเตรียมตัวอีกประมาณอ่าประมาณสิ่งหนึ่งปีพอดีฮะหนึ่งปีเพราะเดือนนี้เป็นเดือนเมษาพอดีอ่าก็หนึ่งปีเต็มๆฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าที่ตรงนี้เขาจะขายให้เราหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบนะแต่ว่าเราก็เตรียมตัวไว้ก่อนเออไปดูที่นู้นที่นี้ก็จะเห็นหลวงพี่ไปดูสถานที่ตรงนั้นสถานที่ตรงนี้ว่ามันราคาเท่าไหร่อะไรยังไงก็เอามาบอกญาติโยมคร่าวๆบางอาทิตย์ก่อนที่จะเกิดเหตุโรคระบาดนะก็เอามาพูดแล้วก็ก่อนหน้านี้หลวงพี่ก็พูดอยู่ประจำว่าอ๋อปีนี้เป็นปีพิเศษของเรานะ ที่มันเวลาเนี่ยมันเหลือสั้นลงแล้วนะครับเราจะไปให้ถึงจุด หมายของเราหรือเปล่าอ่าไปให้ถึงจุดหมายของเราไหมฉะนั้นปีนี้ก็เผอิญอีกแหละเออ <laughs> เป็นเหตุที่อัศจรรย์อีกนะเกิดโรคระบาดพอดีเลยเนาะอืมเราตอนนี้ตอนนี้รัฐบาลฮ่องกงเนี่ยประกาศ ไม่ให้ชุมนุมหรือว่าประกาศบอกว่าห้ามรวมตัวกันเนี่ยหนึ่งเดือนแล้วใช่ไหมครับ รู้สึกว่าวันที่ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็จะครบหนึ่งเดือนพอดีละ เมื่อเช้าเนี่ยก่อนที่จะขึ้น stage ก็ได้รับข่าวอีกเหมือนกันนะ หลังจากวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยจะประกาศปิดไปอีกสิบสี่วันอีก ครึ่งเดือนนะฮะ หนึ่งเดือนแล้ว ต่อไปอีกครึ่งเดือนนะเราไม่สะดวกในการจัดกิจกรรมเราไม่สะดวกในการระดมทุน แล้วก็ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องระดมทุนเพื่อจะซื้อบ้านให้ได้อ้าวจะทำยังไงอ่ะใช่ไหมจ๊ะเออหลวงพี่ก็เลยว่าเออมันก็ ถ้าคิดไปก็คงไม่มีทางออกเนาะก็ คิดแต่เรื่องที่มีความสุขแล้วแล้วกัน <laughs> คิดแต่เรื่องที่เออเราประทับใจแล้วกันเนาะก็อย่างเช่นวันนี้ก็มีโยมป้าสมจิตนะโยมป้าสมจิตก็มาถวาย สร้างวัดอีกหนึ่งหมื่นเหรียญเออ <laughs> ก็ทำทำให้ปลื้มไปอีกหนึ่งเรื่องอีกเหมือนกันนะเออทำให้ปลื้มไปอีกหนึ่งเรื่องแล้วก็ทุกๆวันนะก็จะมีโยมป้าๆโยมพี่ๆมาหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลพระก็ขึ้นมาอ้าวเกินสี่คนก็ลงไปหรือว่าบางครั้งก็อาจจะอลุ่มอล่วยบ้างเออนานๆมาทีเนาะ นานๆมาทีอลุ่มอล่วยเราก็มาเจอหน้ากันแล้วก็พอเสร็จกิจกรรมเราก็ลงไปฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเรา ทุนก็ต้องระ ระดมฮะ <laughs> เพื่อที่จะซื้อให้ทันเวลาหรือว่าเรามีโอกาสก็จะคว้าเอาไว้ฮะมีโอกาสก็จะคว้าเอาไว้ก็คือการที่เราหาที่เป็นหลักแหล่งเพื่อที่จะสร้างวัด ให้เป็นที่มั่นคงเผยแผ่พระพุทธศาสนาในเมืองฮ่องกงญาติโยมทุกๆท่านที่ทราบที่ทราบข่าวกันดีอยู่แล้วก็คือญาติโยมของฮ่องกง ที่รู้อยู่แล้วว่าปีนี้หลวงพี่ตั้งใจจะพาญาติโยมแล้วก็หมู่คณะของเราเนี่ย สร้างวัดเราจะบูชาธรรมหลวงพ่อกันใช่ไหมจ๊ะถ้าเราสร้างเสร็จนี่ก็คือการที่เราปักหลักพุทธศาสนาในเมืองฮ่องกง มั่นคงละเพราะว่าเราปักมั่นคงไปที่หนึ่งแล้วก็คือที่ว่านใจวัดพระธรรมกายฮ่องกงทีเนี้ยเราจะสร้างวัดพระธรรมกายเกาลูนเนี่ย ผังสำเร็จอยู่ในใจแล้วใช่ไหมครับหลวงพี่ก็ไปดูที่ที่หนึ่งก็ถูกใจนะก็ราคาประมาณสัก อบอกราคาเลยแล้วกันเนาะเราไม่มีอะไรต้องปิดบังกันแล้วตอนนี้ ก็ประมาณสิบล้านรวมค่านู่นค่านี่ก็ประมาณสักสิบเอ็ดล้านเหรียญฮ่องกงได้ฮะสิบเอ็ดล้านเหรียญฮ่องกงก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ใหญ่ฮะเราพูดถึงฮ่องกงเนี่ยคิดเป็นตารางเมตรไม่ได้นะใช่ไหมจ๊ะ คิดเป็นตารางเมตรไม่ได้ฮะต้องคิดให้เล็กกว่านั้นคือเป็นตารางฟุต <laughs> แต่ว่าราคามันสูงนะเออคิดเป็นตารางฟุตว่าเออตารางฟุตหนึ่งเนี่ยแล้วเท่าไหร่ก็ประมาณสัก สี่พัน ตารางฟุตได้ฮะ สี่พันสองร้อย ตารางฟุตราคาประมาณสักสิบล้านนิดๆรวมค่านู้นค่านี้ก็ประมาณสักสิบเอ็ดล้านฉะนั้นก็ถ้าตรงนี้เขา เจ้าของเขาตัดสินใจยังไงเราก็ค่อยดูกันอีกทีแต่ถ้า เขาไม่ขายหรือว่า มีเหตุการณ์ว่าเออเราต้องให้เช่าต่อไปเนี่ยเราคงสู้ค่าเช่าไม่ไหว เราคงจะไปหาที่อื่นฉะนั้นนี่แหละการไปหาที่อื่นก็คือการที่เราจะต้องเดินไปให้ถึงเป้าหมายละอืมก็สัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ย เราก็น่าจะไปให้ถึงเนาะระยะเวลาประมาณสัก หกเจ็ด เดือนเนี่ยตอนนี้หลวงพี่ก็กระจายข่าวไปเรื่อยๆว่าอ๋อที่ตรงนี้มันเป็นยังไงหรือว่าที่ตรงไหนมันดีมันมีข้อพิเศษยังไงเพราะว่าในฮ่องกงเนี่ย ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยเนี่ยเราคงสู้ไม่ไหวแน่นอนนะ สิบล้านเนี่ยอย่างน้อยๆก็ แค่แค่ห้องเล็กๆเองนะใช่ไหมครับ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นของที่เป็นออฟฟิศหรือว่าเป็นอะไรที่เราพอบิวให้เป็นวัดได้ให้เป็นสถานที่นั่งสมาธิเงียบสงบหน่อยไม่พลุกพล่านหรือว่ามีที่ รอบๆเป็นตลาดเป็นอะไรทำนองนี้เราก็ ไปอยู่แถวๆนั้นเนาะถึงจะไกลหน่อยเราก็ย้ายไปอยู่ <laughs> ย้ายไปอยู่ที่ที่เราพอจะคว้าได้เนาะ <laughs> พอที่ที่เราพอจะคว้าออกมาได้ฮะฉะนั้นที่ตรงนี้ถ้าได้ก็ดีเราจะได้เบาแรงไปหลายอย่างแต่ว่าที่ตรงนี้ถ้าไม่ได้เราก็คงจะไปที่อื่นไปดูที่ที่หลวงพี่ดูไว้ฮะฉะนั้นช่วงระยะเวลาสิบเดือนหรือว่าเก้าเดือนนี้เราก็หลวงพี่ก็ต้องบอกญาติโยมให้ สู้เต็มที่เนาะอืมสู้เต็มที่ <laughs> ก็ถ้าเรา ปักหลักมั่นคงแล้วเนี่ยเราก็ต้องไม่จ่ายเราเพราะไม่ต้องจ่ายค่าเช่าฮะต้องบอกว่าฮ่องกงเนี่ยพูดถึง พื้นที่แล้วเนี่ยอยู่ในอันดับ top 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 five เลยแล้วกันนะอันดับต้นๆของโลกเลยว่าอ๋อเป็นพื้นที่ที่แพงจริงๆนะเป็นพื้นที่ที่แพงจริงๆเราบอกว่าเราสู้เราเก็บมาตั้งเก้าปีแล้วเนาะอืมเก็บมาสิบปีแล้วอืมเก็บมาสิบปีแต่ว่าสิบปีนี้เราก็จัดกิจกรรมบ้างอะไรบ้างทำเผยแผ่ กิจกรรมให้กับคนท้องถิ่นบ้างแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมบ้างเราก็จัดกิจกรรมไปส่วนเก็บเราก็เก็บมาได้ส่วนหนึ่งแหละดังนั้นเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันฮะที่เราจะต้องไปให้ถึงก็ต้องอาศัยญาติโยมบอกต่อเนาะอะไรที่เป็นธรรมวุฒิตอนนี้ก็เอาลงไปหมดแล้ว <laughs> บูชาธรรมหลวงพ่อแล้วเออก็ส่องกระจายข่าวนะจ๊ะกระจายข่าวแล้วก็ตารางสองร้อยตารางที่อยู่เนี่ย ตรงในห้องปฏิบัติธรรมเนี่ยเห็นชื่อได้ใช่ไหมจ๊ะเออก็มีญาติโยมก็ทำมาอยู่เรื่อยๆทำมาอยู่เรื่อยเราก็เป็นทุนเราก็เป็น สิ่งที่เราจะซื้อเก็บไปซื้อสิ่ง ที่จะหลวงพี่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเราไปให้ถึงเราต้องไปให้ถึงสักสิบเอ็ดล้านนะ น่าจะประมาณนี้นะครับ <laughs> อันนี้บอกกันตามตรงเลยแล้วกันนะจะได้เตรียมตัวทันนะเออจะได้เตรียมตัวทันก็ไม่นี่ก็เอ่อความในใจของเจ้าวาดแล้วกันนะครับแต่มันก็เป็นความสุขนะหลวงพี่ก็บอกตรงนี้เลยแล้วกันว่าจริงๆแล้วอุปสรรคก็ไม่ไม่เคยอยู่ในใจฮะไม่เคยอยู่ในใจแต่บอกว่าทำยังไงเนี่ยถึงคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยเขามีความสุขนะ ใช่ไหมจ๊ะ คนที่เข้ามาหาเราเขามีความสุขอย่างเช่นเข้ามาในสถานที่เนี้ยเขาได้ฟังธรรมได้นั่งสมาธิในสถานที่ที่พร้อมแล้วก็ในสถานที่สงบสงบนะเงียบสงบแล้วก็ในสถานที่ที่เออเข้ามาแล้วมันมีความสุขมันมีบรรยากาศของของการสั่งสมบุญสั่งสมบารมีเนี่ยเราเห็นเขาชอบเกิดความชอบขึ้นมาเนี่ยเราก็ปลื้มเลย